หาเห็ดพี่น้อง ถ้าข้าวหอมเลิกโรงเรียน กลับกล้องเด้บาดนี้ ว้ายได้เห็ดละบาดนี้โอ้ยสลิตุนแท้ ดินเปียก ดินเปียกหลายเห็ดบ่ออก ไสล่ะ หามาเบิ่งกันน่ะ โอ้พอแล้วบาดนี้พี่น้อง เห็ดละหมาก ละหมาก ป่าบ่หันได้สองดอก ป่าบ่หันได้สองดอกเดี๋ยวมาป่าข้างวัด เบิ่งกันนะ เอ้าเห็ดละหมากอีกแล้วพี่น้อง นั่นพ้อเห็ดละหมากอีกแล้ว เห็ดละหมากพวมออก เห็ดนาแลเห็ดนาแล จุ่มจุ่ม เบิ่งกันน่ะได้สี่ห้าดอกแล้วบาดนี้ ส่องหาเบิ่งกันนะ ดินซุ่มฝนตกแห้งหลายเห็ดก็บ่ออก ถ้าข้าวหอมเลิกโรงเรียนกันนะหาได้แกง อ้าคือห่างแต่บาดนี้อ้าวเห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วพี่พี่พี่เห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดในวัดดอนเฮานี่ล่ะ โอ้ยหาเห็ดเผิงบ่ได้ หาเห็ดเผิงบ่ได้ หาเห็ดเผิงบ่ได้ หาเห็ดเผิงบ่ได้ต้องหาเห็ดละหมาก เห็ดไข่เห็ดปวก โอ้ยเห็ดเพาะโลละสามร้อยกัน เอาเครื่องหนึ่งกินเครื่องหนึ่งโลหนึ่งก็ได้ หากินเองดอก หาเบิ่งอีกกันนะ หาพ้ออีก ได้สามดอก โอ้ยคือห่างแต่น้อเห็ดไข่เอ้ย เอาหาไปอีกหาไปอีกหาพ้ออีก หาไปหาพ้ออีก อ้าวเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว น่ะเก็บอีกแล้วนะ เห็ดนั่นแหละ เห็ดขาป้อง เห็ดเผิงบ่ออกดินบ่แห้ง ฝนตกอย่างแรง ดอนนี้ซุ่มอยู่ใกล้วัด กุฏิพระอยู่ใกล้ๆนี่ สี่ห้าหลัง มาทำบุญนำเพิ่นแล้ว ออกบุญห้าร้อยเพิ่นสร้างกุฏิอีกสองหลัง วัดบ้านข้าวหอม หาเบิ่งอีกกันนะพี่น้อง หาได้อีก ว้า อยู่ไสน้อย่างไปหาบ่อนเห็ดไข่มันกันน่ะ เอ้าย่างไปอีกจักหน่อยก่อน ไปถ่ายอีกม้วนหน้า เห็ดยังบ่ออกเห็ดยังบ่ออก ออกห่างๆไปสี่ห้าดอก หาเบิ่งเห็ดละหมากก่อนเด้อ